สนับสนุนโดยโยเกิร์ตพร้อมดื่ม Dutch Mill 4 in 1 บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราซื่อสัตย์ โรซ่าพร้อมกับข้าวพร้อมอร่อยง่ายมาก เมื่อไอนึกถึงเฟรมเม็กซ์ โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง
มาค่ะไอ้ นี่เป็นไง
อ๋อ
ขลังไหมจ๊ะอาจารย์ขลังไหมฮะ นี่
ค่ะ
นั่งกลางเลยค่ะไอ้คะ
มากันแล้วเหรอ
ใช่แล้วค่ะอาจารย์ อ้าว ทำไมวันนี้อาจารย์มีผมฮะอาจารย์ฮะผมสั้นอ่ะ
ไอ้ ดอก
อ้าว
เอาบน
เฮ้ย อ้าวนี่มันชายน้อยนี่ แล้วชายน้อยจะดูดวงให้แขกได้หรือ
ไอ้ปัญหา
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปพี่งงดวงอ่ะ
แหม เป็นไงบ้างครับวันนี้อยากมาดูอะไร
อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุอย่างนี้ดีกว่าค่ะ
เอามีอุบัติเหตุบ่อยเหรอ
ใช่
ใช
ไม่บ่อยครั้งเดียวแต่ว่าแรงรุนแรงมาก
่ อย่างใหญ่อะอาจารย์ปีที่แล้วเอง
อุบัติเหตุเกี่ยวอะไรเกี่ยวอะไร
เกี่ยวกับรถยนต์ค่ะขับชน
รถมินิใช่ไหมคะชนกับรถไอ้นี่เลยอาจารย์ขน
ใช่ค่ะ หกล้อค่ะ
รถหกล้ออะ
ไปชนอีท่าไหน
ก็คือไม่
มีท่าไหม ท่ายืนท่านั่งท่านอน
ถ้านั่งอะแหละเหยียบไปเต็มๆเลย
นั่งนั่งค่ะนั่งนั่ง
ชนเลยเหรอเพราะอะไรหลับใน
ชนเลย ไม่หลับค่ะแต่ว่าตอนนั้นคือประมาณตี 5แล้วก็
ตีห้าก็ง่วงแล้วดิ
ง่วงแล้วก็ฟ้ามันสางหน่อยค่ะมืดๆอะไรสลัวๆแล้วก็ขับไปถ่ายละครซิทคอมเนื้อคู่แล้วทีนี้ก็เหมือนว่าขับไปเร็วเหยียบขับประมาณ160อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
โอ้ทำไมเดี๋ยว
ค่ะ
ไอ้น้องทำไมขับเร็วขนาดนั้นน่ะ
มิด
ก็ไม่ทันก็ไปสายอะค่ะก็เลยรีบใช่ก็เลยรีบขับแล้วพอดีว่ามันเป็นทางที่เป็นเนินขึ้นแล้วมันเป็น
เลยเร่งเต็มแม็ก
มองไม่เห็นข้างหน้า
สี่แยกพอดี
ไอ้ข้างหน้าเป็นสี่แยกไอ้นี่เป็นเนิน
ใช่แล้วไอ้มองไม่เห็นค่ะ
เราก็วิ่งขึ้นมาจากปั๊บพอลงมาปั๊บสี่แยก
เหยียบขึ้นไปเต็มที่ ติดไฟแดงอยู่
โอ
ติดไฟแดง้แล้ว
ย
แล้วก็คิดว่าเบรกไม่ทันแน่ๆเพราะว่ามันใกล้มากแล้วก็เลย
ทำไง แล้วไง อ๋อมันเบรกไม่ทัน
หัก หัก
กลัวรถจะชน
ใช่
ก็เลยหักซ้ายลงคูน้ำ
หักซ้าย
ไม่
ไม่ค่ะ
อ้าวแม่อีก
หากซ้ายเจอตัวเราเลยไงขวาเข้า
ก็เข้าซีกขวาไอเลย ไปชนกับ
หักซ้าย
รถที่ติดไฟแดงอยู่
อ๋อ
ใช่เป็นรถหกล้อ
โดนอะไรบ้างนะคะ
โอ้ไหปลาร้าหัก
อ่า
ซี่โครงหัก
โอ้โห
แล้วก็ปอดฉีกด้วย
หน้าหกหน้าผากอะไรด้วยไหม
อ๋อเหรอหมดเลยเด็สภาพ
ปอดฉีกด้วย ค่ะ
นี่สภาพนี่ไม่ใช่ของจริงเลยเด็กของปลอมหมด
ไม่นะ
เพราะโดนมา
ซ่อมแล้ว
ของจริงแล้ว
ยับเยิน
อันนี้ซ่อมมาแล้ว
กระดูกกระดูกจริงกระดูกจริง
โดนมาซะยับเยิน
นี่ซ่อมมาแล้ว ใช
ค่ะ
่
อาจจะถึงอายุใกล้เบญจเพสก็ได้ถึงยัง
24อ่ะปีนี้
24เราอยากจะรู้อะไร
อยากจะรู้ว่าจะมีอุบัติเหตุอีกไหม
ทางที่ดีตัดสินใจง่ายมากเลย
ค่ะ
อย่าขับ160
ไม่อาจารย์
ขับ 80
ขับ80 ทุกวันนี้ขับ40
ไม่พอเกิด ฮะ
มอไซค์หรือรถ
จริงๆ
นี่
รถรถรถ
อันนั้นมอไซค์หรือจักรยานดีกว่า
จักรยาน
รถสงสารข้างหลังเหมือนกันแต่
40เนี่ย
ทำไม
ขับเลนซ้ายนะขับ40
คือพอเกิดอุบัติเหตุใหญ่แล้วมันเลยไม่กล้าเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ขับช้ามากตอนนี้
เปลี่ยนพฤติกรรมไปเลยอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ดวงเขาอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ
ยังไงคะอาจารย์
ยังไงคะ
เกิดวันที่เท่าไหร่
14ค่ะ
เป็นไงคะ
ทำไมคะ
เรามาดู 14
อ่า
เรามาดู
ตกใจ
14 เวลาอยู่คู่กันเนี่ย1กับ4บวกเป็นเท่าไหร่
5
ถูกต้องเปรตแผ่นป้าย
ไม่ใช่ ไม่มี
เป็น 5 4 นี่เกี่ยวกับสติปัญญา
อือหือ
ค่ะ
ความฉลาดการพูดการเจรจาเวลาอาทิตย์มาจั่วอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นคนมีสติเป็นคนฉลาดเป็นคนมีความคิดความอ่าน
ค่ะ
ความเป็นพระราชก็ความคิดความอ่านดีสมองดี
ค่ะ
อืม
14อะไรเดือน
เดือน
กุมภาค่ะ
วันวาเลนไทน์
อ๋
ใช่
อ
ตกใจทุกรอบเลย
ดอกไม้ประเทศมีดอกไม้ไหม
ค่ะ
จะอ่ะ14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์
วันวาเลนไทน์
วาเลนไทน์วาเลนไทน์
จะได้มอบให้น้องกันเลย
เอานี่ไหม
หัวกะโหลก
ไม่มีดิจาน
เกิดวันที่14 กุมภา
อ่า
ค่ะ
วันอะไร
วันพุธค่ะ
วันพุธ เลข 4
โอ้โหสี่
ความจริงแล้วดูจากวันพุธแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเจ้าชะตาไม่น่าจะเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
ถ้าเป็นอังคารสิ13เนี่ยมีโอกาส
อืม
อืม
เพราะว่าใจร้อนตัดสินใจอะไรใจร้อนแต่นี่เขาฉลาดเนี่ยแสดงว่า
อืม
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี่ไม่ได้ระมัดระวังมากกว่า
อืม
อื
เวลาไปไหนมาไหน
มประมาทประมาทอะไรอย่างงี้ประมาทค่ะ
ประมาท อ่ะเดี๋ยวมือดิ มือซ้าย
อย่าเดี๋ยวอาจารย์จะกลับกลายเป็นชายน้อย
โอเค
ไปเราขึ้นดีกว่าไปเราขึ้นดีกว่า
โอเค โอเค
มาเนี่ย
หาย
เอามืออย่างนี้มา
เออ เป็นไงอาจารย์
ความจริงเนี่ยต้องอธิบายตัวเขาเองเนี่ย
อืม
อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเลือด
เลือดเหรอคะ
ลองไปเช็คดูแล้วเรื่องเลือด
โรคเลือดอะไรอย่างนี้
โรคเลือดเกี่ยวกับเลือดระบบเลือดเพราะสีเลือดในมือเนี่ยออกขาวๆเนี่ยลักษณะเนี่ยเหมือนกับ
อ่า เป็นข้อขาวเปล่า
ไม่คือเลือดในมือประมาณนี้ดู
อืม
ตำแหน่งเนินบอกว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเลือดครับ
อ
อื
ื
ม
ม
แต่มันมีอยู่เส้นหนึ่งน่าสนใจมากเลยตอนนี้อายุเท่าไหร่นะ
24ค่ะ
มีโอกาสแต่งงานเร็วเนี่ย
ฮะ
เฮ้ย เจอหรือยังอย่างนี้ดีกว่าไอ้
เลยเบญจเพสมา สักประมาณ26 27เนี่ย
ได้แต่งเลย
มีโอกาสครับ
อ่า
มันอยู่ที่เขาเส้นบนเนินมันอาจมีเส้นที่วิ่งตำแหน่งเยอะมากเจ้าตาเป็นคนที่จินตนาการเยอะแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนเลือกคู่ครองนะอุ้ยที่แฟนเยอะ
ค่ะ
เออมีเสน่ห์ใช่ไหม
โอ้โหมีเสน่ห์ โอ้โหนี่นะถ้าหลุดจาก26ไปแล้วโอ้โหมาให้เริ่มมือขวา
ขนาดมีดวงแต่งงานแล้วยังมาให้ลืมอีก
อ้าวเส้นนี่ดูเส้นแต่งงานเขา
อ่า
อื มโห
เป็นไงคะ
แต่ว่าอย่างนี้โอ้เยอะ
เยอะใช่ไหมคะ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะ
มีหน้าพี่ไม่มีเลยนะคะ
เยอะเยอะ
ใช่ของเธอ
เส้นยับค่ะเส้นยับ
อันนี้เยอะมากเลย
อันนี้ไม่มีเส้นนะคะตึงหมดค่ะ
ใช่
โอ้ย
ชาตินี้ไม่เจอของกุ้งอ่ะ
ช่างมันค่ะอาจารย์
ใช่
อันนี้ไม่เจอ
เพราะเวลาดูสภาพแล้วผู้ชายคงบอกว่าชี้ชิงกุ้ย
ฮะ
ชี้ชิงกุ้ย
แปลว่า
ไม่มีอะไร
งงไหมบางครั้งก็งงไง
งงง
งง แต่วันนี้เขามาเนี่ยเขามีเรื่องอุบัติเหตุเพราะฉะนั้นต้องให้ของไว้ติดตัว
เพราะ อ่า อืม ของขลัง
ท้องเลยเหรอคะ
ของครั้งไม่เวลาใส่ไปแล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ดีเวลาขับรถ
อืม โอ้ยดีเลย
อืม
จะได้เวลาขับรถจะไม่
ไอ้ดีเลย จะได้ปลอดภัย
ไม่
ปลอดภัย
อ่า
ปลอดภัยอื ม
ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
เป็นแว่นพิเศษ
อะไรอาจารย์ อะไรอาจารย์
ใส่แว่นนี้ขับรถขับลาไปไหนมาไหนแล้วก็จะตื่นตลอดเวลา
ตื่นตลอดเวลา
ตื่นเจอการคนมองคนทักคนหุยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอ้
นี่
มีชื่อไหมคะมีชื่อไหม
นี่เห็นไหมเสือคาบดาบ
โอ้
อันนี้เสือคาบดาบ
มงคลทั้งนั้น
มงคลทั้งนั้นนี่ตัดไว้สำหรับใส่เลยใส่ลองใส่ดู ป๊าบ
เป็นไรอ่ะ อุ้ยเธออะไรเนี่ย
ไปไหนมาไหนใส่ไอ้นี่ไม่ทักให้ถีบ
ตื่นตัวตลอดเวลาแน่นอน
ตื่นตัวตลอดเวลาและกระตือรือร้นเพราะสีแดงเนี่ยมันส่งพลังเข้าที่หน้าเราหน้าเราก็จะสว่างเพราะฉะนั้นเราไม่มีจะไม่หลับเลยเพราะฉะนั้นจะไม่เกิดอุบัติเหตุต่อไปแล้วจะมีคนทักทั้งซอย
ทั้งซอยเลย
อย่าว่าแต่คนเลยสุนัขหรือหมาก็ยังทักเลย
เขาเรียกว่าแว่นกันภัยใช่ไหม
แว่นกันภัยไม่มีภัยเกิดขึ้น เก็บเอาไว้นะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องไอซ์ด้วยนะครับมาร่วมรายการกับเราแล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะฮะยาสีฟันซอล
น้ำหอมปรับอากาศเดลี่เฟส
กูลิโก
ก๊าซหุงต้มปตท
ข้าวไทยตราพันดี
เปาเอ็มวอชลิควิด
โออิชิกรีนที
บริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
แบรนด์ลังนกแท้
ซูซูกิเวออฟไลฟ์
ธนาคารกสิกรไทย
เมืองไทยประกันชีวิต
ดัชมิล 4 in 1
ผลิตภัณฑ์ซันซิล
โรซ่า
และขอบคุณเสื้อผ้าจากวอลเลสค่ะ
วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วอุ๊ยออกไปไกลค่ะระวังค่ะเฮ้ย
มัน อย่าทิ้งไกลขนาดนั้นเลย
จริงๆยิ่งไกลยิ่งดี
ออกไปวิวทิวทัศน์เนี่ย
ต้องใช้เลนวาย
ใช้เลนวาย
โอ้โหเฮ้ยอ่ะไอ้นี่อะไรติ๊กนี่อะไร
หมวกกันน็อกสับปะรด เห็นไหมเห็นไหม